ไข่กระตาไป
เอาเปรี้ยวอ่ะ
อาศัยมือค้ำ
เรื่อง
ถ้าบาง
ไข่ ผลก็ว่าเป็นแกเตี่ยขึ้นมาอีกเดียวมันจะ เอาการที่อาสารสมมาแกงก็เอาปุ๋ยมาใส่
อะไรมาแก่ง
เปิดเรื่อง
เปิดแล้วค่ะ
นี่ก็เปิดแล้วค่ะ
ยังไม่เย็นมากยังร้อนก็ต้องอากาศ
ยังเย็น
สวัสดีค่ะ
ขณะนี้เวลา 15:31 น.ศาลาที่ต่อเพิ่มเติมใช่ไหมคะแม่เจิ้น
เดินทางไปที่วันที่กาฬสินธุ์
คุณเปรี้ยวถอดตูดให้ถอดใส่ตูดได้ไปตูดให้จันอีกรอบ
ให้ขยับ
ไม่ถอดไม่ใช่ถอดเสียบใหม่ค่ะ
เสียบเข้ามาด้านนี้นะ
โอเค
ภาพสัญญาณเสียงชัดเจนไหมคะ
เช็คแป๊บนึงนะคะ
test
แบบใดเนาะแบบใดอะไรนะเขา test
หลายคนก็อาจจะมาที่กุฏิ
แสดงว่าออกแล้วเราไลฟ์ช่องไหนคะแม่จัน
พระสิ้นคิดหลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโม
หลายคนอาจจะคิดถึงพวกเราหรือไม่ก็เราคิดไปเอง <laughs> จะมาพาไปชมคณะพระสงฆ์กำลัง
เทพื้นกับเบ้าพื้นไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่เหมือน
เทพื้นกับอะไรนะ
อันนึงเป็นกุศลอันนึงเป็นอกุศลค่ะ
แม่จันคิดอะไร
อันนึงได้งานอันนึงไม่ได้ได้อะไรเลย
โอ้นี่แม่จันแพนให้เห็นเลยตัวความยาวของอาคารถ้าวัดจริงๆกี่เมตรได้
144 เมตร
ทำเพิ่มอีก10 เมตร
เป็นศาลาค่อนข้างเหมือนรถไฟ
ขบวนยาวมากโอ้ยกำลังเทปูนพอดีเลย
นี่เรียบร้อยแล้วเร็วใช่ปะ
หน่อยเพิ่งประกาศเนาะไปเขาตั้งไปเขาทั้งตัว
อ๋อไปเข้าทางพูนนะคะ
เพื่อ
มานั่งโจโคอยู่พี่
เอ้า
เหรอเก่งมากสุดยอดเยี่ยม
เมื่อก่อนเราเห็นตรงนี้นะแม่จัน
เผื่อท่านใดอยากร่วมปูกระเบื้องศาลาปูกระเบื้องพื้นนี่เนี่ยเหลือปูกระเบื้องก็ใช้งบประมาณพอสมควร
เราจะพาไปชมสถานที่จริงนะคะ
จอดนี้ละ
ค่ะ
ติดตามทางเลยจอดหน้ารถเพื่อนเพราะว่าเขาสิออกขึ้นฟังนี้
ทางลาดศาลาหลังใหญ่มากเลย
ญาติธรรมท่านใดอยากร่วมสร้างเหตุในการร่วมปูกระเบื้องซื้ออิฐมาดูคณะพระสงฆ์เราทำงานลดพระธรรม
ทำเร็วมากเลยค่ะแม่เจ้
เร็วมากรวดเร็ว
3 วันที่แล้วเป็นโครงหลังคาอยู่
อันนี้อาจสงฆ์นะคะจะแสดงว่าอันกันนี้เพิ่นเอาออกว่าจะน่าจะเอาออกอยู่เนาะ
ทุบทะลุนะจ๊ะเนาะ
ไม่รู้จะพูด มันไม่ได้พูดนานคิดไม่ออก
ค่ะ
เอาไมค์
เชิญชวน
แม่ชีจันเชิญชวนไป
ก็วันนี้เนาะใครที่อยากจะมาร่วมนะคะกำลังคณะพระสงฆ์เนาะทีมงานพระธรรมโดยทีมครูบาปูก็กำลังที่จะ เทปูนนะคะเทปูนนะคณะทีมงานของท่านนี่แหละประมาณสัก20กว่าท่านได้นะกำลังร่วมเทปูนใครที่อยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพนะคะในการต่อเติมสร้างขยายศาลาก็ต้องบอกว่าครั้งนี้อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วหรือไม่ก็ไม่แน่ใจเพราะตอนนี้มันสุดทางสุดถนนที่เราจะขยายต่อเติมออกไปได้แล้วนะก็ วันนี้นะคะได้มากับท่านแม่ชีเจิ้นก็มาดูงานกันนะมาแบบว่ามาดูงานกันที่ศาลามาเป็นกำลังใจเนาะมาเป็นกำลังใจท่านบอกวันนี้จะแวะมาให้กำลังใจสำหรับท่านใดที่อยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพ
ใจให้คณะพระสงฆ์แล้วก็มาเพิ่มกำลังทรัพย์
สวัสดีค่ะได้ยิน มีสัญญาณภาพสัญญาณเสียงไหมคะจันขออนุญาตเช็คสัญญาณภาพเช็คสัญญาณเสียงสักครู่หนึ่งเนาะเพราะว่าที่นี่ มันไม่ไวไฟมันไม่ถึง ถ้าเกิดว่าใครยินเสียงจันแล้วแจ้งจันเข้ามานิดนึงนะคะเพราะว่าจันไม่ได้ยินเสียงเลยมาแล้วค่ะนี่ค่ะขณะนี้จันก็อยู่ที่ศาลานะคะสิ้นคิดนะคะกับท่านแม่ชีเจิ้นเนาะวันนี้มาให้กำลังใจคณะพระสงฆ์นะท่านแม่ชีเจิ้นพามาเนาะสัญญาณเสียงชัดเจนดีไหมคะพี่ยุพินเข้ามาแล้วแจ้งจันเข้ามานิดนึงนะสัญญาณเสียงได้ยินไหม น่าจะได้ยิน
เข้ามาแล้วแจ้ง
เดี๋ยวนะจัน
เป็นไงบ้างแม่จัน
ได้อะ
ติดไมค์ใหม่เพราะว่ามอโทรมาไงก็เลย
เดี๋ยวนะ อ๋อตมแปลว่าอะไรอะ
ตำรวจ
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองอ่ะเปรี้ยวพูดเลยจ้ะ
อ่าก็เนี่ยแม่จัน ต่อศาลาครั้งนี้น่าจะครั้งที่7หรือที่8แล้วนะ ครั้งที่5ใช่ไหมแต่ศาลาหลังเนี้ยตั้งแต่เริ่มสร้างมานะ3 ปีแล้วเนาะ ได้เริ่มใช้งานมาและได้ใช้ประโยชน์มากจริงๆดีไหมน่าจะเป็นไปได้ที่เราต้องแพงก็แบบเป็นประโยชน์มหาศาลมาก
4 ปีแล้วเปล่า เปรี้ยวเสียงชัดไหม
นะ
เสียงออกไหม
โปโล
เหมือนไม่ได้ยินเสียงเลยอะมองไม่เห็นเอาคุณถ่ายเลย
ได้เนาะ
เราขออนุญาตบอคุณไปถ่ายไปเดี๋ยวเราถ่ายให้กัน เอาไมค์ให้ครูบาปูไง วันนี้เรา <laughs> เอาไมค์สัมภาษณ์ครูบาปูค่ะจันได้ยินจันขออนุญาตค่ะ
เสียงดังทำไง
เสียงดังได้เลยค่ะ เปรี้ยวสัมภาษณ์หัวหน้าช่างครั้งนี้เป็นการก่อสร้างศาลาครั้งที่5ค่ะ
เป็นหมายถึงนะครั้งที่5แล้วล่ะเพราะว่ามัน อะไรนะ
ดึงให้เราหน่อย เสียงอะดึงเสียบให้เราหน่อยเสียบให้เราหน่อย
เช็คเสียงใช่ไหมอ่ะ
ประหยัดก็จริงๆได้ เพราะตรงนี้มันก็ถือว่ายาว142 100เบิด ก็ได้อยู่ 300เพราะว่าสองห้องกับของเก่าก็จะเป็น32เนาะก็มาเอาเป็นพันถือว่า
ไม่อยู่ใช่ปะ
ก็เป็นความตั้งใจ ของหลวงตาและด้วยความภาคภูมิใจของเราที่พื้นที่ได้ทำถ้าอยากให้เห็นเพราะว่ามันเป็นใจที่ทำอยากจะเห็นประโยชน์มันก็ได้ไม่มีอะไรที่เราคงทำมาสองครั้งสามครั้งถือว่ามัน
ไม่ได้ยินเสียงเลย
ถ้าเราไม่เป็นอะไรครูบาจะอยู่ข้างหน้าไม่มีอะไรนะเดี๋ยวครูบาบอกที่อาจารย์ก็คงจะรู้ ว่าครูบามีปัญหา
เสียงไม่ได้ยินเลยใช่ค่ะไม่ตูดมันน่าจะ ตูด
แป๊บเดียวแบบเกือบเสร็จแล้ว
สิ้นคิด
ถ้าคิดจะทำไม่ได้
ถ้าคิดจะทำไม่ได้
เพราะว่าใช้เวลาเนี่ย20 วันวันนี้มันก็ได้เท่า20 วันคือยังไงต้องทัน งานมุทิตา18นี้ต้องได้ใช้งานภายใน15วันที่15นี้จะเปิดใช้15 กุมภาพันธ์นี้จะได้เปิดใช้เป็นเนื้อเดียวกันหมด ทางขึ้นทางนี้เป็นบันไดเดินนะ ที่ว่าเดินตรงๆขึ้นมาเข้าศาลาด้วยกันจากนั้นก็จะปิดขึ้นทางเดียวแล้วก็ไปออกทาง ฝั่งข้างด้านหน้า
ไม่ได้
สองช่องทาง
เสียงไม่ได้เลย
ก็
เอาความจริง
ตอนนี้นะประเทศไทยก็มีแค่100 เมตรนะมี100 เมตรแต่ว่าตอนนี้มี144ถือว่าเป็นที่
ใครอยากเป็นส่วนหนึ่ง
อย่างน้อยเราก็เป็นที่พึ่งที่เพียงนะ
100 200แต่ไม่
เราใช้ร่วมนะอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ต่อศาลายาวที่สุดในประเทศไทยนะจารึกเป็นประวัติศาสตร์ได้เลยเนาะเขาก็มาคนไม่ได้ขาดสายเขาต้องเรียนมา
ศาลานี้เป็นประโยชน์
ร่วมประโยชน์ พูดปุ๊บก็เลยเหมือนบอสเที่ยว บอสเที่ยว
จันขออนุญาตปิดนะเพราะว่าไม่ได้ยินเสียงเลยเปรี้ยว
จริงเหรอ
จริง
ได้ยินไหมครูบาปูได้ยินไหม
ไม่ได้ยิน ไม่มีเอาไว้มารอบหน้าไว้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาอีกครั้งนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถกอล์ฟค่ะ แม่ชีใหม่กำลังขับนะคะรถกอล์ฟกำลังมีการเคลื่อนที่เราจะเดินทางออกจากบริเวณที่ สร้างต่อเติมศาลาเนี่ยนะคะ แล้วก็เราจะไปบริเวณอื่นๆในวัดนะคะ พาชมวัด ก็ลัดเลาะยามแลง กับแม่ชีเจิ้นนะคะแม่ชีจันนะคะ นี่ค่ะ
โอเคได้เลยค่ะ
ได้แล้วนะโอเคค่ะนี่เราก็จะ มอบไมค์ให้แม่ชีจัน แล้วเราก็จะพาชมนะคะพาชมธรรมชาติในป่าในวัดนะคะ ช่วงนี้ อะไรนะคะ เอาไปโปรดเอาไปโผดแปลว่าอะไรคะเอาไปดูแลรักษาใช่ไหมคะเพราะว่ามันเป็นภาษาอีสานคนภาษากลางเขาฟังไม่ออกนะคะคุณใหม่เอาไปโผดเนี่ยไปโผดผายดูแลเอื้อเฟื้อเกื้อกูลอย่างนี้เขาอาจจะตีความนี้
นี่คือแบบว่าที่เราพักรถแล้วก็ระหว่างรอ
ก็มีศาลา
ด้วยนะ
เนาะแต่ว่าแม่จันอยากเห็นอะไรรู้ไหมอยากเห็นพระพุทธรูปเอวยาวค่ะอยู่ทางเข้าวัดว่างั้น เดี๋ยวอยู่ห้วยหลวงขับรถกอล์ฟก็ไม่ถึงห้วยหลวงหรอกไม่เป็นไร อยากไปดูพระพุทธรูปเอวยาว เอวยาวของแม่ชีจัน ผู้ใดเป็นผู้ปั้นเนาะหลวงตาวา วันนี้เราจะพาไปชมเฟสอื่นๆในวัดนะ เราไปโซนโรฮิงญาเลยนะคะ โซนโรฮิงญาเป็นโซนใหม่นะคะ ใช่ค่ะ เราขับรถในวัดอยู่นะคะตอนนี้ยังไม่ได้ออกนอกเมือง
เรามีความประมาณว่า อดทนมากนะที่จะมาไลฟ์สดกันในวันนี้เพราะว่าเราเปลี่ยนโทรศัพท์2เครื่องแล้วเปลี่ยนไมค์ไปไม่ดัง
ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็เลยถือสดกันแล้วก็พามาเที่ยวนะคะรอบวัดเนาะในบรรยากาศก็เมื่อสักครู่หนึ่งนี้ไลฟ์ก่อนหน้านี้ที่เราปิดไปก็ต้องบอกว่าพาชมบรรยากาศศาลาสิ้นคิดนะคะคณะครูบาปูแล้วก็ทีมงานพระธรรมเนี่ยก็ได้กำลังเทพื้นนะอาสม ใครที่อยาก ใครอยากท่านแม่วันนี้ท่านแม่ชีเจิ้นมาด้วยนะแล้วก็วันนี้ต้องบอกว่าท่านมาเลาะวัดยามแลงแบบประมาณว่าเรานัดกันว่าประมาณแดดอ่อนๆอ่อนมาก
ค่ะ ตอนนี้แก่หรืออ่อน
ไม่รู้สิ
แดดใบกลางคน
แดดอ่อนหรือแดดแก่ก็ยังไม่แน่ใจค่ะในตอนนี้เนาะ
โอ้โหพื้นแม่จันพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมที่หลวงตาซื้อใหม่ล่าสุด
ถูกต้อง ล่าสุดของเราที่ซื้อพื้นที่ไปก็ตรงนี้นะคะที่ขยายแล้วก็มาล้อมรั้วไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ไม่มีพื้นที่วัดก็ไม่มีให้ขยายต่อแล้วเพราะติดหมู่บ้านแล้ว
หมู่บ้านแล้ว นอกจากจะซื้อหมู่บ้านใช่ไหมต่อไปนี้ใครจะเป็นเจ้าภาพใหญ่เนาะก็ไม่แน่นะ
ใช่
21 บินเดียว21
ไปมาแล้วเขาไปซื้อเพื่อนออกไปซื้อ อะไรสักอย่าง ไปซื้อน้ำค่ะก็จะเป็นรถอันนี้ก็ทางเข้าของเราทางเข้าวัดของเราก็นับตั้งแต่ตรงนี้เนาะบริเวณนี้ทางขึ้นเราก็จะไปโรฮิงญาคาเฟ่หรือเปล่ายังไม่มั่นใจค่ะก็ต้องติดตามกันตอนต่อไปว่าเราจะไปถึงไหนกันมีสัญญาณถึงไหนเราก็จะไปถึงนั่น
นับตรงนี้ได้แล้ว ค่ะสัญญาณหมดเราก็จะไปต่อค่ะตอนเด็กๆใครเคยเห็นรถขายโอ่งไหมคะ แม่จันเคยเห็นไหมรถขายโอ่งเป็นยังไง
เคย
เขาจะขับไปเรื่อยๆ
เอ้า ระวังรถน้ำมันไม่
ใช่ รถขายโอ่งเป็นรถน้ำ
คือรถน้ำของพวกเรานั่นเองนะก็บริการน้ำ
อ๋อแต่ไม่ได้ โซนนี้
บริการน้ำดื่มน้ำ
ก็ดีนะ แบบว่าเราใช้ทรัพยากรใช่ค่ะใช้ประโยชน์สูงสุด
ต้องหันมาทาง
ใช้ประโยชน์สูงสุดนะคะก็ด้วย
ไหน
ขึ้นอยู่ตามเหตุปัจจัย
ที่ทำบุญมาเนาะแม่เจิ้นเราก็ต้องใช้ประโยชน์ให้สูงสุดเนาะ หน้าแล้งดูดน้ำหน้าฝนดูดซ่วม
ใช่เราต้องใช้
คุ้มค่า
เราก็กำลังเข้าสู่เขตโรฮิงญานะคะ
โรงทานพระสิ้นคิด
โรงทานพระสิ้นคิดนะโรฮิงญาคาเฟ่เนาะก็ไม่ได้มาแถวนี้นานมากๆแล้ว
อันนี้คือที่ทั่วปู
อันนี้ต้องบอกว่า
รถเรามีแมคโครด้วยนะคะ โอ้รถเราเห็นว่าวัดเรา
อยากกลับพักผ่อนวันละ8 แก้ววันละ8 ชั่วโมงดื่มน้ำวันละ8 แก้ว
ตั้งแต่เช้ามายังไม่เจอหน้าลูกเลยค่ะไม่รู้วิ่งเล่นอยู่ที่สวนไหนของวัด
โซนนี้จะเป็นโซนของพี่นาคบ่ไม่จัด
โซนนี้จะเป็นโซนของญาติธรรมแล้วก็โซนของนาคที่มาเตรียมตัวรอบวชพี่นาค
ขายอยู่ใส่วะเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นกุฏิครูบาป
อาจารย์ขายที่มากครับ
ู
อยู่เป็นกระต๊อบอย่างนี้เลยนะคะเป็นโรฮิงญา
ใช่ตรงนี้แหละค่ะเขาเรียกว่าโรฮิงญานะต่อตรงไปเราก็จะไป
โอ้ สต็อกน้ำไปเยอะมากเลย
ที่โรฮิงญาคาเฟ่
โอ้เราจะไปดูนะคะว่าลูกเราอยู่ที่นั่นหรือเปล่าไม่รู้ไปเล่นไหนกัน
ไปนำหาลูกที่รอลูกท่าน
แม่ถือแถวรอบข้างเนี่ยเรามองได้มีขนม
นี่คือพระในป่าหิมพานต์ค่ะ
ตอนหน้ามะม่วงก็เก็บเม็ดมะม่วงขาย
ไปมะม่วงหิมพานต์
รั่วดิ
อีเรียนมาจ้ะ
ที่จะมีที่เห็นเขาเก็บพระมาฉีดก่อน
ปลูกต้นเขาเรียกว่าไซเกาหลีนะนี่คุณใหม่คุณรู้จักไหม
ไม่ค่ะเมื่อได้ใส่พี่หลอกจ้ะถ้าเห็นต้นไส้แบบต้นใหญ่ๆอย่างที่หลอก
นี่ไซเกาหลี
ใช่ผีเหรอ
กินยาที่นะคะ
เอ๊ะเราจะไปกินอะไรดีนะ
ไม่ลงนะคะเราจะเลี้ยวกลับแล้ว
นู่นเขากำลังดูดน้ำกันอันนี้คือโรฮิงญาคาเฟ่นะคะ
โอ้มีสองชั้นเลยนะ
แมน
ไปเลย
ได้ใช่ไหม
ได้จะได้ไหม
สา เอาเรากลับกันดีกว่า
โอ้ไม่กลับดีกว่า
เราก็จะไป
อันนี้ก็
มาที่โรงเรียนเสร็จแล้วก็จะไป
เรามาดูโรงยาคาเฟ่โรงทานของเรา
ผัดผัก
จะผ้าอ่อมไปข้างฟังคู่ประชายคู่ประดนกับอ่อมกับ
แปลกค่ะ
โรงทานไม่มีคนอยู่เลย อยู่ข้างในอยู่บ่
มีถ้าเกิดเปิด
อ๋อโรงทานเป็นอยู่ข้างใน
ใช่
เสียกับปลามาปล่อย ไม่กับปล่อยแต่ก็ได้เหี้ยนอย่างเดียวยากกว่า
ปล่อยเขียดว่ะ
ปล่อยกับคนปล่อยหน่อยปล่อยวัดเท่านั้นไปปล่อยแล้วที่ยากทุกวันที่ปล่อยพักมาจอบหรือมาปล่อยน้ำจะปล่อยใส่ปล่อย
เปรี้ยวเยบมานั่งฝั่งจัน
รับแดดรับ
ไม่ใช่มันจะได้เห็นทางนู้นไง จะได้เห็นหน้ากันไงอันนี้ก็จะเป็นสถานที่กักเก็บน้ำนะคะของเราก็จะมีหลายๆจุดเนาะถังน้ำต่างๆเฮ้ยน้ำรั่วเดี๋ยวต้องแจ้งเข้ามานะเนี่ย
ดูแม่จันดูใบไม้เปลี่ยนสีด้วยนะ
ไปฤดูไงพี่
feeling autumn หลวงนะบรรยากาศกลางคืนนี่สุดยอดมากเลยนะนี่ คุณใหม่มาเยี่ยมชมไหมตอนกลางคืน
กลางคืนเหรอใช่
ใช่ มาทดสอบไง
ไม่ได้ค่ะฉันเป็นแม่ชี ฉันเป็นแม่ชีที่
ทดสอบความคงความจิตใจความหนักแน่น
ไม่ได้ค่ะฉันเป็นแม่ชีฉันจะมาไม่ได้
เอาหน้าผิดท่านยังไม่เป็นพระอ๋อก็ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
ค่ะ
ฉันเรียบร้อยไหม
ต้นกล้วยก็มีนะคุณใหม่
ค่ะ คุณเคยเห็นไหมคะเพิ่นกำลังเฮ็ด
เขาก็มีการกวาดใบไม้นะ
ปฏิบัติกิจเพิ่นช่วงบ่ายสาม
อันนี้ก็เรียกว่า
บ่ายสี่
เขาเรียกว่ากีบอะไรนะ
ข้อวัดของพระอีกหนึ่ง
ต้นพระนะคะ
ฝั่งพระสัญญาณยังมีอยู่ไหมคะ
สัญญาณยังดีอยู่มากเลยค่ะ
สัญญาณ
โอ้สัญญาณดี
ภาพสัญญาณเสียงไม่ขาดไม่หายนี่คือโซนฝั่งพระ
วันนี้ก็มากับเปรี้ยวนะ
สวัสดี
มากับ
ฝั่งพระ
ค่ะ
ท่านแม่ชีเจิ้น
นี่แจมไปกับเขาหมด
แอม
มากับคุณคนใหม่
ระยะเผา
คือถ้าเห็นแม่แล้วเราก็จะแบบว่าได้เห็นด้วยเนาะเพราะว่าคือเห็นแต่ข้างหลังเห็นแต่หัวไง
สดชื่นไง แม่เราก็อยากเห็นหน้าแม่ไงคะ
แม่ไม่อยากเห็นหน้า
อย่างไร
อยาก
ให้มาบักนัดปลานี่
โอ้บักนัดป่าแม่จันสีแดงด้วยดูสิ
โอ้ นักป่า
เพราะว่าอยู่ในป่า
มาเก็บผลไม้ป่า
นั่นเห็นผ้าฝากไหม
ที่สมัยก่อนน่ะเวลาเขาออกบวชเขาไปเก็บผลไม้ป่ามากินนะคุณใหม่
ไปนางเนี่ยบักนัดป่าจ้ะ
ป่าตะดาบติจ่าเนาะ
คือมาว่าด่าโกน
พระว่า
อันนี้ไม่ได้พูดไม่เพราะนะมาว่าใช่ไหมมาว่าด่าโกนที่หลวงตาบอก
แม่นบอกว่า
มันเป็นชื่ออย่างนั้นเหรอคุณใหม่
อ้าวหลวงตาเอิ่นบอกว่าด่าโกนแล้วภาษาไทยเขาสิเบิ่นมาว่าด่าโกนบอก
ไม่ใช่มาด้ามาว่า
ใช่เขาจะเรียกว่า
ลูกว่า
แล้วก็เขาอื่นอย่างกด
ก้นโกน
ก้นโกนมันไว้เดี๋ยว
ก้น อันนี้ภาษากลางเลยนะ ลูกว่าขวานโกนเดี๋ยวบอกว่าอย่าโกนนะแม่
มันไม่ใช่
มันโปดกันยังมันโปด
อย่าโกรธมันโกน
โกนลึกเหรอ
ทวารลึกลูกว่าทวารลึก แม่ฉันคิดไม่ออกคุณมันไปไหนตรง
ไม่ใช่
คุณไปคุณ
นี้
ไม่รู้ตรงนี้ไม่ใช่
พาหลงทางไม่ได้นะ
ไม่หลงหรอกแค่อยากไปทางที่เปี่ยว
ใช่ครับ
ที่เป็นลักษณะเป็นรูลึกอ่ะภาษาไทยเขาเรียกอะไรภาษากะ
ลักษณะที่เป็นรูลึก
ลึก ลึก
โกนนี่คือลึกก็มันก็ลึกกันเนาะมันก็คำแบบ
ก็รูลึก
ลูกว่าอัตวานลึก
กินปะโอ้ยประกล้ากินหรอกจ้า เป็น แต่ว่าวิจิตรการตาขนาดนี้ เสียสละก็กินดอก แต่ว่าใส่บักอันผลไม้ได้ป่ะนี่ใส่แนวใหม่ไหม
ก็ เดี๋ยวถ้ามันออกลูกเดี๋ยวหนูจะพามาพิสูจน์ทำไมเขาเรียกชื่อนี้
ว่า
ลูกว่า
มันโกนไหม
แต่ตอนนี้
แต่โกนภาษาไทยนี่
โกนถ้าภาษาอีสานก็จะมีโกนจองกองกิริยาในการโกนอีกถ้าจงโปงนี่ก็ใหญ่แจ้งเป้ง
เนี่ยเป็นเรื่องเป็นเล่าด้วย
มันจะไปสอดใส่
ไปสอดคู่มาฉายคู่บด
เอามันก็หัว
ให้มาปลูกปลาน้องเขาจ้ะ
โอ้
ไปสอดอาจารย์แดงเนี่ย วัดมา
มีครั้งหนึ่งที่เราทำกับข้าวทำอาหารแล้วมันจะรู้จักเครือหมาน้อยไหม
อ๋อ
ไม่
รู้จักค่ะรู้จัก
มึงต้องรู้จักอยู่แล้ว
เป็นคนอีสาน
หมาน้อยถ้าเป็นบ้านเราก็เอามาคั้น
พญานาค
เอามามันเหมือนลักษณะมันเหมือนเครือย่านางเอามาคั้นแล้วก็เอาน้ำมันอะมาผสมแบบปรุงอาหารเอามาใส่ข้าวคั่วใส่พริกใส่ป่นอะไรอย่างเงี้ย แล้ว
แกงหมาน้อย
ไม่เขาเรียกชื่อมันอะหย่องหมาน้อยแล้วทีเนี้ยพอดีมีคนมาจากกรุงเทพ มีคนมาจาก ในกรุงเทพเขาถามว่าอะไรเขาถาม ครูปปูเป็นคนตอบให้อย่างเสร็จสรรพว่า ขันลูกสุนัข
แปลเขาไม่เข้าใจ ก็เลยแปลให้ฟัง
ขันลูกสุนัข
ขัน
ขัน
ยอง
ขัน
เอาแม่จันเป็นคนภาคกลางได้ยินคำนี้แม่จันรู้สึกยังไงเอา
เขาก็ถาม
อาหารชนิดนี้
ขันลูกสุนัข
พระอาจารย์แดงเหมือนที่แม่จ้ะ
พระอาจารย์แดงอยู่ตรงนี้นะคะ
อันนี้กุฏิพระอาจารย์โดน มาทางกุฏิครูบาชายนะคะก็มาเลี้ยวมาฝั่ง ขวาเลี้ยวขวามือซอยขวามือก่อนจะถึงกุฏิ
นี่รถที่มาส่ง
คนมาดูติดป้ายไว้เลย
อันนี้รถส่งลาซาด้าเหรอ
รถส่งลาซาด้า
เนี่ย
เข้ามาถึงนี่เลย
กุฏิคนมาดู199
มันเทศนะเนี่ยน่าจะเสียงดังพอสมควร
คงไม่ได้นอน
ช่วงค่ำเนาะก็เกณฑ์นาคมานั่งเฝ้าได้เลยเนาะเดี๋ยวมันจะเทศให้ฟัง ป้าสวยอยู่นะโอ้แสดงว่าเทศเก่ง
เก็บไปกินก็ตับกับหัว
จ้ะมาห้ามจอดรถก่อน
เนี่ยต่างมากมันก็มากินอยู่เนี่ย
โอ้ที่ว่าช้างปลูกเอง
ขณะนี้กำลังโอ้อันนี้เป็นหน่วย
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าลงไปเบิ่งลงไปเบิ่งเฮาบ่เคยเห็นหน่วยมัน
เมื่ออย่าง
ใบเสมาเป็นหน่วย
เนาะไหนดูซิ
มันเป็นคือแบบนี้ต่างประเทศว่าที่เขากินหน่วยมันไหนเขากินลูกมันได้นะแม่กินหน่วยมันได้นะแม่ ยังก็เพิ่งเอิญที่อันจำมาลูนบ่ลูนน่ะบ่
อันนี้เอิญไปเซมาบ่ดิ
บ่หูล่ะเดี๋ยวไปหาอันบอก
ตะบองเพชรกินโลดบ่ไลกับปากเบี้ยว
บ่ได้สุภาพเป็นแม่ชีได้ไง เป็นแม่ชีที่เคร่งมาก
เคร่งครัดดิ
เคร่งในการคว่ำมอง สวยมาก
เออสวย
จ้ะมันมีหนามมันมีหนามนะคะ
เออมันก็มีเสน่ห์ของมันนะ
ก็จะเห็นว่ามันมีหน่วยเนาะ
เป็ดแจ๊แดงๆอยู่
เจ๊แดงๆมันดอกค่ะดอกถ้าจะหลุดขั้วนออกนี่หน่วยก็จะเริ่มสุกก็จะกินได้ ก็จะ
กินใช่ไหมแบบนี้
เป็นผลไม้ป่าเป็น
คุณพูดจริงเหรอคะ คุณพูดจริงหรือเปล่าคะ
อีหลีมันกินได้เนี่ยถ้ามันหล่นขั้วนออกก็กินได้
เหรอคะ
หล่นขั้วนออกเนี่ยเห็นไหมมันเหี่ยว
ลนแล้วนี่ไงเห็นไหมแม่ทำลนแล้ว
เหี่ยวแทบเหมือนคุณเลยเนี่ย อันนี้ก็พอทิ้งโอ๊ยตายระบาดนี่
เดี๋ยวจะเอาออกให้
ตางู
มือแม่แห้ง
บักคุ้มตานี่ใส่เปิดโอกาสให้คุณบ๊อบเชื่อได้จับได้ไหม
อย่าคิดว่าจะได้สาระจากหลวง
ขวางดิฉันทุกอย่างเลยค่ะ
ครูบาชายเต่าบาชายมีเต่ามีนกตัวนั้นก็ชื่อ
เต่า
บัก
พูดให้สุภาพเราพูดให้มันรุนแรงไม่ได้เพราะมันเป็น
เฮ้ย
ปักโกโด
เนี่ยบักนาฮก ไหนมาเกิดมาเถ่าด้วยนะเนี่ยแน่นอน
ปักโกโดเป็นชื่อภาษา
ไทย
ญี่ปุ่น
คนญี่ปุ่นบอกคนญี่ปุ่นงง
น้องเรามีชื่ออายะเอาชื่อญี่ปุ่น
อายะ แล้วมันอินเดียวะอายะ
ไม่ใช่จีนเหรอไอยะ
เอ้าเหรอ
อายะภาษาลาวแล้ว
ไอยา
อันนั้นมันอายะอันนี้มันอายะ
แห้งสิเขาหนาแรงแล้ว
หน้าไหนมีเห็ดคะคุณใหม่
หน้าฝนหน้า
หน้าฝนแล้วก็แดดออกแล้วก็
ก็แห้งๆฝนตกแล้วก็แห้งๆ
อย่าง น่าจะสักเดือนพฤษภามิถุนาเนาะ
ใช่
มาเก็บเห็ดละโงก
ค่ะ โลกก็ส่งโอเค
แต่วัดนี่เห็นหลายเด้
อันพ่อเห็ดออกเนาะเมซี่น่ะ อันเห็ดเมซี่นี่ดิชาวบ้านสิว่าค่ะ
ชาวบ้านคนท่านไม่ที่แต่ไม่ที่ในวัดก็500
จนสิรับตายางก็อย่าพอเฮ็ดทานเฮ็ด
ควรเขาเรียกว่าจะดอกงาม
พี่กายเนี่ยพ่อคักกับพ่อเนี่ยอันจำได้แต่ไม่เจนว่าตั้งแต่ก่อนแต่ปีแรกๆไม่เจนมาอยู่มายามได้กับพ่อท่านจะเถื่อที่ปีกายนี่ปีที่แล้วนี่เฮ็ดออกที่แรกก็ตื่นเต้นอยู่เดียวเดี๋ยวพ่อ
เก็บไปเก็บมาจนค่ะ
ค่ะเป็นมาเศร้าแล้วว่าไปแล้วมื้อนี้
เขาเอิญเพื่อแหลกตื่นเต้นดิผู้รู้พี่ลีผู้รู้พี่ลีกีบใจอยู่ตอนพระเออไปโหลด นี่เรากำลังจะไปที่ไหนคะ
ศาลาสามหลังเราจะไปส่งคุณค่ะ
ดิฉันไม่มีกิจใดๆที่นั่นนะคะ
นี่จะไปส่งคุณนะคะผู้นี้ดีมาส่งเสี่ยว
หลวงตาบอกว่า one stop service ที่นี่เลยใช่ไหม
ยังไง
ว่า ภาวนา
เจ็บไข้ได้ป่วย
service แม้กระทั่งมรณภาพ
เป็นข้างฟังค่ะที่เขาปลูกปลาไว้ก็เริ่มใหญ่แล้วต้นไม้ที่ปลูกก็ร่างใหญ่น่ะ
ขึ้นก็ตาม
ไหนชื่อใด
ได้
ไม่
นะเนาะต้นผู้อื่นปลูกว่าเรา
ซี่นั่นน่ะ
จะไปพูดถั่วทีบได้ยังไงจะมาให้แม่ชีไปซี่ได้ยังไงเราจะไปซี่ถั่วทีบไม่ได้นะมันจะไปโดนต้นที่คนอื่นเขาปลูก
คุณอย่าไปทั่วทีบนะคุณอย่าไปชี้ไปทั่วไปที่
เราจะไปชี้ถั่วทีบไม่ได้ ต้องไปเลยปีแรกๆที่มามันเกิดช่วงหนานี้ไฟเริ่มใหม่แล้วมันจะ เป็น
เนี่ย
แต่ก่อนนี้จะเริ่ม
มันจะล่า
ก็หลวงตาเห็นทางรอบวัดมันก็เป็นแนวกันไฟไปนะ
นี่ศาลาสามหลังนะคะทำไมถึงชื่อศาลาสามหลังเพราะมันมีสามหลังค่ะ เวลา ฌาปนกิจศพจะมาจัดงานศพก็ที่นี่ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะก็ต้องขอแสดงความยินไม่ได้ดังใจกับผู้ที่ชมไลฟ์นี้ที่ไม่ได้มาละแต่อย่างน้อยๆก็ได้เห็นท่านแม่เจิ้นนะคะ
ดี
ถ้าเบิ่งบรรยากาศ
เอาบรรยากาศอย่างเดียวเลย
เนี่ยคิดดูนะ ตอนนี้มันยังไม่แล้งมาก มันยังเป็นอย่างนี้เลย แล้วคิดดูว่าสมัยแต่ก่อนมีแต่ไฟไหม้
ต้นไม้ก็สิบ่ใหญ่จังซี่เด้ เพราะว่าไฟไหม้ทุกปี เนี่ยหลวงตาเพิ่นรักษาป่า เพิ่นพาปลูกป่าบัดนี้
นี่เน้นปลูกป่า ซื้อขี้วัวขี้ควายในปีนึงเยอะมากๆ มาใส่ต้นป่า ต้นไม้ในป่า
อนุรักษ์ป่า เพิ่มพื้นที่ป่า ที่ท่านพระอาจารย์ทวีนะคะ ช่วงนี้องค์หลวงตาไม่อยู่ ท่านพระอาจารย์ทวีก็รับญาติธรรม ท่านใดที่เดินทางมาในช่วงนี้ก็เข้ากราบสนทนาธรรมกับท่านพระอาจารย์ทวีหรือว่าครูบาทุยได้เลยนะ
ที่กุฏิครูบาทุย
ได้ค่ะ ครูบาทุย
เต็มเลย
ตรงนี้สิเป็นตรงเนินเขามั้งแถวนี้ แต่วันนี้ไปที่กุฏิหลวงตา เป็นบริเวณเนินเขา
ขาวค่ะ หินก็สิ้นคิดนะคะท่านผู้ชม
ถ้าหินคิดแล้วเดินได้ ดิฉันวิ่งค่ะ
เป็น ผอ. โรงพยาบาลตำรวจเลยนะ มาบวชหลายๆ คนในวัดของเรา ค่อนข้างที่จะถือว่าประสบความสำเร็จทางโลกนะ ไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะสร้างวัดเราได้ขนาดนี้ได้ไวขนาดนี้ ด้วยหลายๆ อย่าง ด้วยความพร้อมเพรียง ด้วยเหตุปัจจัยคนแม้แต่ทีมงานช่าง ทีมงานหลายๆ ทีมงานประปา ทีมงานไฟฟ้า ทีมงานทำถนน ล้วนเป็นคนในวัด ล้วนเป็นพระ แล้วก็ทำกันด้วยความศรัทธา
ทุกแผนกเลยนะคะ
กันด้วยความภูมิใจ ดีใจที่มีโอกาสได้ทำ
ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
แม้แต่พวกเราเองเราก็จะลงต้นไม้ค่อนข้างเยอะ
ปลูกป่านะคะ
ไม้ใหญ่
เป็นที่เรียบร้อย
อ่ะ เราก็จะขอจบไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวมีโอกาสหน้าเราจะไปไลฟ์สดใหม่ เพราะวันนี้รู้สึกว่าทั้งสัญญาณแล้วก็สัญญาณภาพสัญญาณเสียงของเราไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยววันนี้พาดูบรรยากาศโดยรอบของวัดนะ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆ ท่านด้วยนะ สำหรับพวกเราวันนี้มากันสี่คน ก็ขออนุญาตลาไปก่อน
แล้วพบกันใหม่
สวัสดีค่ะ